อิสระแล้วปัง อดีตนางเอกช่องเจ็ด พาโปสเตอร์หนังใหม่โผล่ใจกลางนิวยอร์ก ยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวนางเอกหน้าหวาน มินพิชยาวัฒนามนตรี เมื่อผลงานชิ้นล่าสุดกับภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง ไสหัวไปในส่วนเกิน ที่เจ้าตัวประกบคู่กับพระเอกฮอต อนันดาเอเวอริงแฮม แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เพราะขนาดยังไม่ได้ฉายในประเทศไทย ก็ปังไกลโกอินเตอร์ไปแล้ว หลังมีภาพโปสเตอร์หนังไปเฉิดฉายปรากฏอยู่บนจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ใจกลางไทม์สแควร์ มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา นางเอกสาวมิน เผยความรู้สึกว่ากับเรื่องนี้มินตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ เอาจริงๆ ตอนแรกที่มินเห็นรูป เราก็คิดในใจว่ามีใครตัดต่อหรือเปล่า แต่พอมีคนไปถ่ายคลิป ถ่ายรูปที่ไทม์สแควร์ แล้วแท็กมาหาเรา ก็ดีใจค่ะ เพราะเราเองก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าผลงานของเราจะมีโอกาสไปขึ้นบนป้ายบิลบอร์ดใหญ่ใจกลางเมืองขนาดนี้ และนี่ถือเป็นครั้งแรกเลย ที่รูปของเราได้ไปขึ้นอยู่ตรงจุดนั้น เห็นหลายคนทั่วโลกได้เห็น มันถือเป็นเรื่องราวดีๆมากๆค่ะ เพราะมันทำให้หลายๆคนได้เห็นและรู้จักผลงานของเราภาพยนตร์เรื่องนี้มินได้ทำอะไรหลากหลายอย่างเลย มินเชื่อว่าแฟนๆทุกคนจะได้เห็นอะไรที่หลากหลายจากภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะบทบาทของมินค่อนข้างหินเหมือนกัน และเราก็ตั้งใจเต็มที่กับผลงานชิ้นนี้มาก อีกอย่างเราได้เล่นกับพี่อนันดาด้วยก็ดีใจแบบสุดๆ เพราะเราติดตามผลงานพี่อนันดามานาน เขาเป็นพระเอกที่เก่งมากจริงๆค่ะ แถมเรื่องนี้เรายังมีเพื่อนๆนักแสดงแถวหน้าอีกหลายคนที่มาร่วมสร้างสีสัน บอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือครบทุกรสชาติค่ะ มินก็อยากฝากผลงานชิ้นใหม่นี้กับภาพยนตร์เรื่องไสหัวไปในส่วนเกินที่จะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ